Ford ประเทศไทยเปิดตัว Ford Everest Sport Special Edition Ford ประเทศไทยเปิดตัว Ford Everest Sport Special Edition รุ่นพิเศษที่มาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตดุดัน และเทคโนโลยีล้ำสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ทรงพลังและโดดเด่นบนท้องถนน โดยรถรุ่นนี้จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่พัฒนาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และระบบความปลอดภัยเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ Ford Everest Sport Special Edition มาพร้อมการออกแบบที่แตกต่างจากรุ่นปกติอย่างชัดเจน โดยเน้นการตกแต่งในโทนสีดำที่ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ตั้งแต่กระจังหน้าสีดำเงาพร้อมตัวอักษร Everest สีดำขนาดใหญ่บนฝากระโปรงหน้า เสริมลุคที่ทรงพลังและแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้รถรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับหลังคาสีดำเงา และล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์พิเศษ สีดำ Asphalt Black พื้นผิวด้านที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมก้านสีแดงหนึ่งก้านตัดกับก้านสีดำเงาอีก 5 ก้านแบบเดียวกับใน Ranger Stormtrak ส่วนสปอยเลอร์ท้ายและกันชนท้ายก็ถูกปรับแต่งให้สอดรับกับดีไซน์โดยรวมของตัวรถ ห้องโดยสารของ Ford Everest Sport Special Edition ได้รับการออกแบบให้มีความหรูหราทันสมัย โดยใช้โทนสีดำเป็นหลักผสานกับวัสดุพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้สีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีฟ้าสไตล์สปอร์ต เบาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง เพิ่มความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับการเดินทางระยะไกล แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสมัลติทัชขนาด 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เพื่อใช้งานระบบนำทางหรือเล่นเพลงได้อย่างง่ายดาย ระบบ Sync 4A รุ่นล่าสุดช่วยให้การควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สาย และพอร์ต USB หลายตำแหน่ง เพื่อรองรับการใช้งานของผู้โดยสาร Ford Everest Sport Special Edition มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคัน 360 องศา ที่ช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ในพื้นที่แคบทำได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยรักษาความเร็วและระยะห่างจากรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอดที่ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ ในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ขับขี่ และผู้ใช้ถนนรอบข้าง Ford Everest Sport Special Edition ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบเดียว ให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ให้การขับขี่ที่ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและบนเส้นทางออฟโรด โหมดการขับขี่ปรับได้หลายรูปแบบ รองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ ทางขรุขระหรือการลุยน้ำ ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ ให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล เพื่อให้ความสบายสูงสุดแก่ผู้โดยสาร Ford Everest Sport Special Edition มีให้เลือก 2 สี ได้แก่ สีขาว Snowflake White Pearl สีเงินอลูมิเนียมเมทัลลิก โดยมีราคาจำหน่ายที่ 1,619,000 บาท มาพร้อมการรับประกันจากโรงงาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในปีแรก นอกจากนี้ยังสามารถเลือกแพ็กเกจบำรุงรักษาเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ เปิดรับจองแล้วที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ทางการของฟอร์ดประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจากเรา